Music is in.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอมกูทันด้วยแล้วก็ฆ่า
เฮ้ยปลาดอกไม่โดนลิง
จริงมันใกล้ตายแล้ว โดนปะ
หายหายตัวจุกนี่เต็มหน้าเดี๋ยวกูไปการบ้านก่อน
นี่ไง
กูไปการบ้านก่อนจะเพิ่งรีบตายนะ
ตาย ตายแล้วมันตายแล้ว ตายไม่ถึงว่ะ
I can't protect you when we fight.
อะไร พร้อมกดเลย
พอที ผมไม่ติด
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยมาแล้วว่ะไวแท้ ดูก่อนว่ากูได้ตำแหน่งอะไร เจมเพื่อนเจม
กดแล้วกดแล้วเออในในเว็บมันดีโล
เออใครยังไม่กดว่าใครใครไม่กดกูได้ตำแหน่ง <laughs> กูได้กลางว่ะเพื่อน
กูได้ดาร์คสเลเยอร์ตามตาม ตามความคาดหมาย
แบนอะไรดี
แล้วแต่
ไม่อยากแบนตัวน่ารำคาญออก
แล้วแต่นะ
เช่นไอ้เหี้ยเนี่ย ตัวแรกก่อนเลย
แต่ต้องการแล้วไม่รู้ดิ
เขาบอกว่าเขาขอเล่นซิปว่ะ มีมีเออแบนลอริออนไปลอริออนออกลอริออนออกลอริออนลอริออน มันเป็น mage ที่เรียกว่าโคตรน่าเกลียดอีกตัวหนึ่งเลยลอริออนเนี่ย
อืมรู้สึกว่าแผนนี้เก่งขึ้น
แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ skill สองมันเอาซิปก่อนเลยให้ซิปก่อน ให้รูดซิปก่อนให้รูดซิปก่อน
อ๋อกำลังแดกข้าวอยู่ <laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาอย่างเข้า
ข้าวก็อยากซื้อจาก
โอ้ยไม่ล่วง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่
ใจเย็น
ไม่ล่วง ไอ้เหี้ยขอบกูดัง นะ
นะ
เย็ดแม่แกโอ้โหโคตรเกลียดเลย เย็ดโด มึงเอ้ยใครโดนคอมโบนี้ไปมึงซวยไปอ่ะ
เออจริงคอมโบนี้เฮ้ยตอนนั้นเราเอาไปแข่งนี่ โคตรเก่งเลยนะ
จริงจริง ใบเลนข้าง
ไม่ควรเตะ
ใบเลนข้างมันคุ้มไหมเนี่ย กูดังเฉย ไอโน่
ข้าวเสร็จแล้ว
ถ้าซีซีมันเยอะกูก็ไม่รู้ว่ากูจะเอาตัวอะไรดี
เดี๋ยวที่การ์ตูนดีกว่า นะ
ทำไมมันไม่เลือกวะ โอ้หยิบมาเป็นไวโอแล้วครับลิงจ๋อ
เรื่อง แล้วก็ลิงอีกแล้วอ๋อลิงเต็ม
เอ้ยลิงเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
ลิงเต็มบ้านลิงเต็มเมืองเลย เฮ้ยตามเมื่อกี้กูเอาฟอเรนไปโรมมาชนะด้วย
ตำราพี่กิตแน่ๆเลยกูว่ามึง
จริง กินไหน
พี่กิตไงไง
กินไง
พี่กิตไงไงโธ่
โอ้ ใกล้เคียงแล้ว
ไอลีว่ะ จะเล่นยังไงให้มันถนัดดีวะเนี่ย นี่ก็ได้วะจะได้ถนัด
อืม
ปั๊บปึ๊บปั๊บเออค่อยถนัดหน่อย
อืม
เอ้ยอย่างเงี้ยแหละค่อยถนัดหน่อยถึงแม้ไมค์กูจะออกห่างๆหน่อยเถอะเบาก็ช่างแม่งเดี๋ยวกูเพิ่มเสียงเอาเอง ตอนนี้เจมก็ไลฟ์อยู่นะครับ <laughs> เอาแล้วไหนเป็นฟานิสวะฮัลโหล <laughs> อย่าบอกนะ ลิง offlane อีกแล้วอ่ะ
โอเคถ้างั้นไม่บอกแล้วกันนะ <laughs>
โอ้หนูกูนึกว่าลิง offlane เจมมึงสบายแล้วมึงเจอซานิสไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย late game มาไม่สบายมันข้อหัวทีเดียวหาย
เฮ้ยแต่มันไม่ได้ burst นะถ้ามึง ulti ไปมันไอ้นั่น
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันได้ค่าถ้ามันได้ assist ถ้ามันได้นู่นได้นี่ก็
ใช่ใช่โอ้ยไมค์กูก็จะตกอย่างเดียวเลยไมค์กู
หายกันไป มึงหยิบซานิสมาเจอข้าพเจ้า
หยิบซานิสมาเจอกับ
กับ กับข้าวมื้อนี้อร่อยดีอ่ะไม่ใช่ละ
<laughs> นี่ก็ลามไปถึงข้าวอย่างเดียว
Welcome to Arena of Valor.
เมนจริง เอาละพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยเป็นไงบ้าง
Get ready. Minions will be deployed.
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะค้างเว้ยแต่พอไอ้เหี้ยมันมีจะมีบางบางครั้งอะแม่งค้างไก่อันหนึ่งแม่งไม่ค้าง
Prepare to engage.
อืม
เฮ้ยเจมเจมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเจมเจม
ไม่ไม่ไปยิงเรามี
Good listeners are much more rare than
ซิปอยู่แล้ว
เอ้ยมาว่ะ
good performers.
เฮ้ยกูไม่ให้หรอกกูกัน
สวัสดีสนิทไปไหนเหรอ
แต่สารนี้ต้นเกมมึงทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อกูป่ะ
จริงแต่กูต้นแต่กูก่อนตอนเวลหนึ่งกูก็ทำอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ยเจมมึงระวังด้วยไอ้แก้คนนี้แม่งดึงแม่นมาก
เดี๋ยวละ
ดึง
คอมโบนรกกับนาตาย่า
มันเอามาคอมโบกับตอน นาตาย่า
<laughs> ตีกับกูว่า
โคตรนรกเลย
เฮ้ยเชี่ยแม่งตีติดคีด้วย
เฮ้ย ดึงว่าวแล้วดึงว่าวแล้ว
เฮ้ย
ใช่เหรอไอ้ขี้เหรอ
เฮ้ยมันตีติด
The flesh is a burden.
ตีติดคีด้วย
แสดงว่า
เฟิร์สบาท
ไอ้ <laughs> เฟิร์สบัต กูเข้าไม่ได้
ฮัลโหล
Free your soul.
ฮันโย มีใครอยู่ไหมตีไม่
เจมเจมเอาไปเลยเลสอะเลสอะเอาไปเลย เนี่ยเนี่ยมันอยู่กลางเนี่ยเฮ้ยเจม
ว้าลิงมาแล้วโอ้โอ้สวัสดีก็มาโอ้โอ้ขอโทษ
เจม กูกูไม่มี skill กูไม่มี skill เพื่อน
<laughs> ตี
กูขอโทษป่ะไม่มี skill อะ
ลิงก็มาสวัสดีก็มามันเห็นว่ะแย่จัง
ทำไมมันเกิดไวจังวะ กดเกิดเหรอ
อืม
ตอนนี้กดเกิดเหรอ ตอนนี้กดเกิดว่ะ
The audience here is top notch.
ก็ก็เชี่ยแล้วมันไม่ได้กดเกิดหรอกช่วงเลเวลแรกๆมันเกิด ไว้
Free your soul.
โอ้มันได้อะไรเลยวะ โอ้ยดึงว่าว
Objection overruled.
ไปบนดอดเดอร์ห่วงคลิป
I will never return to Loki.
เฮ้ยมันอยู่กลางว่ะเจมส์
เฮ้ย เฮ้ยก็มาเด็กก็มาเด็กกูต่อให้กูเลเว ล
Keep your mouth shut!
น้อยกว่ามึงเลยเชี่ยมันขัดดอกกู
เจมส์ระวังซานิดด้วย
<laughs> มันขัดดอกกูลาก่อนเลย
โอ้ยตัวโลงนั่นเลย
Music is invigorating,
ใช่กูก็โลเฮลมีอันโล
isn't
เฮนมี
I'm fine thank you and you
Objection overruled.
เอาไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าไอ้เหี้ย
Free your soul.
ไป <laughs> เล่นลิงกับมึงอ้าวลิงมึงตายนะมึงตายนะ เออ เฮ้ยโอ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 ้ยหิวหิวเฮ้ย <laughs> อืม
สวยงาม
โอ้ยถ้ามันหิวจริงนี่กูว่ามันยังไงวะ
ไม่รู้ไม่ทราบได้นะ
Objection
ไอ้เหี้ยคำนี้แก้วเหรอ
overruled. Good listeners are much more rare than good performers.
เฮ้ยกลางกูเฮ้ยเฮ้ยกลางกูไอ้ใบ
Please, keep your mouth shut!
อยากช่วย เจมส์ว่ะ
ช่วยอะไร
ทำไซส์สัตว์เหตุว่ะ ไม่ได้เจอสัตว์
เฮ้ยสวัสดีซาเนต
กูเสียลิงชิบหาย
The audience here
โอ้ยมัน ขัดอันตีกู
เฮ้ย
not.
อุ้ยโอ้
โอ้ทำไมมันขัดกันเก่งจังเลย
อะไรวะแม่งเอ้ยไม่ตายเวน
โอ้มันขัดอันตีกูจบละ กูได้อันตีมันก็ไปสวรรค์แล้วเดี๋ยวแค่
Keep your mouth shut!
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลูกบองว่ะ
แต่ที่มันมีดูดเลือดเป็นของกู
ข้างล่างทำไมมันนรกจังวะ
I will never return to Loki.
เออสัตว์นี้ยังไม่มีแอสซิสต์ยังไม่มีอยู่
โอ้ย ตายไปดิ กูเข้าได้นะไม่ใช่กูเข้าไปได้นะ
The flesh is a burden.
เข้านะไอ้ สัตว์ มาตันกูแล้วไงคะ
เจ๊ลำเบ้าไม่
ไม่เจ
ไม่
มส์
ลำเบ้า
โน
Free your soul.
ลำเบ้าไปดอกหนึ่งลิงไม่ตายเลย
ต้องหาทางเก็บลิงว่ะเจมส์
Flesh is a burden.
พูดตรง
โน่ฉันลำเบ้า
Music is invigorating, isn't it?
ปั๊บเอาไว้ เมดมันไม่ขึ้นบนเลยเมดมันไม่เอาอะไรเลย เสี่ยวแก๊กดึงว่ะ
เดี๋ยวนะ
Free your soul.
เมนนี่มึงไม่ใช่แหละ
หมายถึงเมดมัน เมดมันมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
คืออะไร
I can't believe I'm
มันกลัวโดนแหกไงเออกลัวโจร
teacher now.
นี่ไง
Keep your mouth shut!
อะไรเนี่ยโอ้
ตังไม่ได้ตามหาอะไรมาก
ลิงมันเวลแปดแล้วเจมมึงเวทเลสมาเอ้ยกูได้เลสมานี่หว่า เหี้ยกูตึ๊บเลย
โอ้โห
Objection overruled!
เจมมึงสังเกตซานิว่าทำไมซานิอึดแปลกๆ
เฮ้ยยอดหกพันเลยอ่ะ
Free your soul. Good listeners are much more rare than good
มึงเลือดเท่าไหร่ มึงเลือดห้าพัน
ยอดห้าพัน
โอ้แม่งเอารูนแท้งมาเนี่ย
performers.
อืมน่าจะ
กลางกูโดนเล่นว่าเจม
ออกตัดเลือดแป๊บ
เออ เคลียร์แล้วเจมมึงเอาบนเลย
ออกตัดเลือด
I will never return to Lokai.
ได้ก็เหี้ยละ
Enemy has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated.
ปุ๊บ ว้าย
เข้ามาเคาะหัวกูแล้วมันก็จากไปเชี่ยปลาดอกว่าวโอ้โหมาก่อนเลย
ตายไปดิตายไปดิ
The flesh.
หมัดมึงเข้าตายนะ
นะนะกูปลาดอกว่าว
เอาโอ้โหป้อม damage แรงเวอร์
This is the last song.
ไม่น่าหิวเลยช็อตนั้น
เฮ้ยชั่ว
เจม
โอ้ดูดู
มันเป็นช็อตที่กูไม่น่าหิวเลย
Ally has been defeated.
ปลาดอกว่าวตอนแรกโอ้เปลี่ยนตอนไม่ได้
เจมมึง
เดี๋ยวรอตัดเลือดกูก่อนแม่งโดดเลือดเก่งชิบหายเลย
ใช่ใช่ skill อะไรนะแม่งดูดเลือด
เลือดสองดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ทันแล้วว่ะเจมบนแตกว่ะ
คนแตกเอื้อ
Tower has been destroyed.
แต่กูอยากปั๊มกลางไว้สัตว์เลือดสามสองเนี่ย
Please,
หมันไส้
สามสอง
keep your mouth shut!
หมันไส้
บินเข้าไปตกแป้งหายไปละ
หมันไส้หมันไส้ไอสัตว์กูหมันไส้
ตอนนี้สามพัน
แล้ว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  เอาเฮียแล้วก็ปล่อยล่างกันโอ้โหเวนเอ้ย
ไม่ใช่
Music is invigorating.
กูเล่นลิ้นกับมึงเหรอ
ความไปความความ
The flesh is a burden.
สามพันแปดสามพันเอ็ด ห่างกันไม่มากแต่ก็ห่างกันนะ
ป้อมแม่งแตกสองทางแล้ว เจมส์มึงสังเกตซานิดไหม เห็นซานิดแม่งจะเอาป้อมลิงลิงลิงเจมส์เจมส์ลิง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 
สลับทำไมเนี่ยมันต่างกันตรงไหน
I can't believe I'm the teacher now.
เออโหลิงลิงไปซ้ำลิงไปซ้ำละลิงกำลังไปซ้ำละ
โอ้ยเชี่ยปลาดอกไม่โดน ตอนนี้มันเอาอันตีเคาะหัวกูแล้วมันก็วิ่งเลย
พอหัวปุ๊บหนีปั๊บเลย
Objection
คำถามไปมึงจะสลับทำไม
overruled.
คำถามเหมือนกัน
The audience here is top notch.
สลับ เพื่อ
มันอยู่ด้านล่างไม่ไหวอ่ะ น่าจะอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยโดนลุม โดนลุมยำ
Defeated
เฮ้ยเฮ้ยได้หมดได้หมดกูต้องไปเคลียร์กลางเคลียร์บอลโอ้ my god
Kill.
โอ้กูไปเคลียร์บอลแล้วกัน
เจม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 
เอ็มก็เฮียแล้วเดี๋ยวบอลแตก
เจมก็เกียร์อะไรเดี๋ยวบอลแตก คุกกี้มาร์ค ไอ้ยฝ่านี้มึงอีกแล้วเหรอ
Objection overruled.
ทำไมมันขึ้นแปลกๆเจมระวังลิงด้วยระวังลิงด้วย
ลิงไปไหน วะ
I will never return to
มันเบิร์มึงทีตายเลยน่ะ
จริง ตัวกู น่าตัวกูน่าเบิร์นมาก
Keep your mouth shut.
ใช่ เพราะอย่าง
<laughs> เลือดเหลือแค่นี้ยังจะห้าวอยู่
ลิงมันเอามาแก้ทางมึงด้วยเจมกูพูดไปคำเดียว
เออตัวกูไม่ค่อยชอบ
The flesh is a burden.
ลิง มันหายตัวอยู่กูยิงไม่โดน
ใช่
เฮ้ยกูรับไม่ได้
เฮ้ย ยิงบัตเตียมึง
ยิงไม่โดน
Music is invigorating,
โอ้กูไม่เข้าแล้ว
isn't it?
ตอนนี้เกิดแล้วเหรอเร็วจัง
มันกดเกิดอ่ะมันเอาเกิดมา
นั่นแหละ
Objection.
โอ้โหโอ้โหบินมาเหมือนจะมีตัวตามหลังมา หน้าตาคุ้นๆนะ
ปะ หน้าคุ้นๆในสองตัวนั่นในสองตัวหน้าคุ้นเคยเลย
สองตัวนี้
เออเจมเจมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ไม่เอาเราไม่เล่น
ก็มาดิเพื่อนกูอยู่ด้านหลัง
Keep your mouth shut!
ตังค์กูเท่าไหร่วะ
เราเอาป้อมไม่ได้เลยเจมพูดตามตรง
อันนี้เรื่องจริงเอาป้อมไม่ได้จริง
มันมันห่วงป้อมอ่ะมันห่วงป้อมมาก
ต้องออกก่อนเยอะๆแล้วแหละไอ้สองตัวนี้มันตีแรงเลย
โอ้โหกลางไอสัตว์
กูต้องมากันบนนี้
กลางกลางเฮ้ยกลางกลางไอสัตว์ไม่ดูวะ
กูกูต้องกันบน
ไอ้เหี้ยนาทียาคอมโบนรกไอสัตว์เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งลงมาแล้ววิ่งลงไปแล้ว
กูกดใบแล้วอ่ะแต่มันไม่ใบตามให้กูอ่ะคืออะไรวะ
An ally has been defeated.
มึงสังเกตนะกูกดใบปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยไป
ใบตายได้ไอ้เหี้ย
Triple kill.
กดได้ triple kill ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยลิงข้างหลังไอ้เหี้ยลิงลิงตรงนี้ ลิงตรงนี้
ฮะ
An enemy has been defeated.
แกไม่เห็น นั่นไงโผล่แล้ว
นั่นไงนั่นไงเปิด map ได้ไหม
Isn't it amazing to be reborn?
ต้องออกล้างสิวะ โดนแก๊กดูดขึ้นมาทั้งตี้จะทำไง
ไอ้เหี้ยหนึ่งมันหายตัว
Keep your mouth
อันตีด้วยเฮีย
สอง มีตัวซีซี มันเลือกตัวมาได้ดีมากเลยเนี่ยพูดตามตรงนะแม่งเลือกตัวแค่โคตรดีสัสๆเลยฝั่งมัน
อะไรอ่ะ
The audience here is top notch.
เราออกของล้างเราออกของไอ้นั่นไม่ได้ด้วยประเด็น
Destroyed a tower.
เออออกก่อนก่อนตัวแม่งบ้าง
The flesh is a burden.
บาง โดนลิงตบสองสามทีหายแล้ว
อันที่ไงบอกว่า มันไงวะ
ก็อึดนะอึดเฉพาะตัวที่มันไม่ได้อันตีใส่
Invigorating, isn't it?
หนึ่งกันซีซีสอง
ลด damage แต่มันจะลด
อืม
damage เฉพาะตัวที่มันไม่ได้ ulti ใส่ มัน ulti ใส่ตัวไหนตัวนั้นก็จะตีแรงเท่าเดิม
เดี๋ยวมาแม่งเป็นตัวต้นเกมนั่นน่ะ
เนี่ยกูจนจังเลยตังห้าพันสาม โอ้โหแล้วอยู่ล่างทำอะไรนักหนาเนี่ย
กูอยากให้ออกเปิดกูอยากให้ออกเปิดแมปว่ะ ลิงละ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 ลิงโดนละ
ตังทางมันเจ็ดพันตังกูห้าพันสู้ไงวะเนี่ย
I will never return to Lokai.
เฮ้ยสานิกอยู่นั้นล่ะ
เฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวเอากูมันขึ้นไปบอลแล้ว
เข้าดิรอเฮียอะไรล่ะ
เพื่อ
โอ้ยดูดอีกแก เอ้าดาตะยาว้าวยิงใส่กู
An ally has been defeated.
อ้าวตายด้วย
อ้าวเพื่อหายหมดแล้ว
เออกูตายกูแต
Ally has been defeated.
ก โอ้โหเยี่ยลิงแม่งแรงโค ตร
Ally has been defeated.
แรงสิว่าตามมันเก้าพันละ
ไอ้เหี้ยลิงแผ่นนี้แม่งน่าเกลียดว่ะกูบอกตรงนะ รู้สึกว่ามันแรงแบบเวอร์ยังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ลิงแผ่นนี้น่าเกลียดมาก อยากให้แม่งแบนลิงว่ะ
ชุดกัดไปได้เว้ย <laughs> ดูมันดิ เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
โคตรน่าเกลียดอะบอกตรงนะ
ไปเยียปลาดอกไม่โดน
ออกแบบแล้ว
Has been destroyed.
อืมมันวิ่งหนีไปละ
Please, keep your mouth shut!
แล้วพวกมึงก็เอาคลิปไปหมดเลยไม่เหลือให้กูเลยไอ้เหี้ยกูจนแน่
เอามึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาเลยกูให้กูให้กูให้ คอยดูด้วยเดี๋ยวมันเอาดาร์ก อยู่นู่น
หรอไม่มีใครนะ
ได้ยินได้ยินอยู่ลิงแม่งเกิดแล้ว
The flesh.
ไอ้เหี้ยลิงก่อเกิดไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวมามึงให้ตังกูบ้างเถอะนะกูจน
เจมเจมกูให้กลางนะเนี่ย
Free your soul.
มึงยืนดูดตังกูนะเลย
เอาไอ้เหี้ยแล้วแตกสองทางไปไหนวะเนี่ย ลืมเลย
The audience here is top-notch.
ตังกูจะขึ้นเจ็ดพันเมื่อไหร่วะเนี่ย
The flesh is a burden.
แผ่นนี้โคตรเกลียดลิงเลยว่ะ
Please, keep your mouth shut!
อะไรดึงกูก็ไม่โดนอีกเวน
Good listeners are much more rare than good performers.
เจอลิงต้องออกฟูแทงไหมวะ
มันส่ง
เวน
มึง damage ครึ่งนึงแล้วก็แทงไปหน่อย
Music is invigorating,
เสียงมันเอา dark เนี่ยไม่ใช่อะไร
isn't it?
ลิงอยู่นี่ละลิงอยู่นี่ละเฮ้ยเออไอ้สัตว์ตายไปดิ
บ้านแตกว่าไอ้บ้านแตกหมดทุกทางแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเนียนป้อมอ่ะ
เรียบร้อยแตกกันอยู่สี่ตัวกูกันหมด
มันจะเอาป้อมไม่ได้อะประเด็นอะ โอ้ยเหี้ย เวลาสำคัญ
โอ้โดนดูดเออขอบคุณ โอ้โหเลือดกูเหลือแค่นี้โดนตี true damage ก็ตายกันพอดี
ไอ้ตอนนี้มันเป็น true damage เหรอวะ
เอ้าไม่รู้อีกจบแล้ว
Ally has been defeated.
ไม่งั้นมันไม่ตีไม่ตีแรงเวอร์วังอย่างนี้หรอก
ไม่ตีไม่เข้าเลยวะ
เอ้าโดนกูขาด ulti ยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ตายแล้วตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วแต่บ้านเราแตกหมดแล้ว
เหลือลิงตัวเดียวอะ
อืมโอเคขึ้นโต
รวมเลยรวมรวมเลย
ว่าเจ
รวมสิไอเลียวมามึงก็ยังห่วงฟาร์มอีกโอ้
เดี๋ยวมาเราฟาร์มอยู่แต่กูต้องดันคลิปนะคลิปมันสูง
เฮ้ยลิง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  เอ้ยไอสัตว์
ไปเลยดันคลิปให้มันสูงก่อน
แล้วมันจะทันไหมเนี่ยแล้วมันเกิดแล้วด้วยเนี่ยประเด็นเนี่ย
อืม อย่างน้อยก็เอาสักทางหนึ่งอะนะ
ไม่ทันแล้ว ถอยถอยถอย
Good performers.
ถอยเลย เอา dark เปิด dark เปิดให้ รับหน่อย
แจ็คมันมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เว้ย
จับกันหมดแล้วเหรอ พันเก้าพันสาม
Objection
เฮ้ย
overruled.
ตังเราจะมาเพราะไอ้สามตัวนี้เนี่ยแหละสามตัวเลนกลาง
ต้องฆ่าตัวบาง
Believe
ฆ่าตัวบางก่อนแล้ว
teacher now.
คือมันเอามังกรไหม
ใช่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 แป๊บนึงนะ
มังกรยังอยู่ดี
ก็ยังอยู่
The flesh is a
เฮ้ยถอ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 ยเรียบร้อย
เชี่ย
Music is in
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอมกูทันด้วยแล้วก็ฆ่า
Free your soul.
เฮ้ยปลาดอกไม่โดนลิง
ยิงมันใกล้ตายแล้ว โดนปะ
หายหายตัวจุกนี่เต็มหน้าเดี๋ยวกูไปการบ้านก่อน
นี่ไง
กูไปการบ้านก่อนจะเพิ่งรีบตายนะ
ตาย ตายแล้วมันตายแล้ว ตายไม่ถูกว่ะ
Can't protect you when you fight.
อะไร
มาช่วยกูเคลียร์คลิปหน่อย
โอ้ยเหี้ยกูแบบกูแบกอยู่คนเดียวเนี่ย กูทำ
อืมตัวป่าเราไม่ได้คิวเลยจนถึงทุกวันนี้
กูแบกอยู่คนเดียวอะ เจมาดิ
เฮ้ยไบก็แบกไบก็แบก
เอาหน่อยดิเจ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 มเจมกูจะแตก
กูต้องเคลียร์คีปดิ
เจม โอ้กูไม่ไหวแล้วโอ้กู
สรุปจะได้มังกรมาแต่กี้
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตาย พวกมึงไม่พากันกูจะตาย
เคลียร์คีปกันอยู่โอ้
มันเห็นเปล่าวะ ได้ปะ เออเอาไข่เลยด้วยเอาไข่ด่วนๆ
มังกรอยู่ล่าง
ตึงว่ะ เกมแม่งตึงอ่ะ เกมที่เราจับไม่ได้โอ้
เฮ้ยสวัสดีครับ
ย โอ้ยชิป นี่กูจะแบบว่าโอ้โห เกมนี่แต่ท่านตีกูทีไหม อ่าติดกู
จะทำอะไรในล่างอ่ะ
เดี๋ยวแม่งตึงเอ้ยลิงลิงเจมระวังด้วยลิงอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ตาย
แม่งเอาแป้งก่อนเลยเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จบจบนะจบนะจบนะ
แล้วมาฟานิด
ปิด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 
ไข่แตก
เออ เออเรือบ้านเราได้คิวแล้วเว้ย
เออตาย
เออดูดังหน่อยดิดูดังหน่อยดิ
จะพูดอย่างนั้นกับคนที่พยายามเคลียร์คลิปกลางตรงนี้ไม่ได้
เออเจมากูมามา
เจ๊เช็คพุ่มให้หมดก่อนเช็คพุ่มให้หมดก่อน
มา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  เออ เจมไบโอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ
นี่ไงตายแล้ว ลิงลิงสังเกตลิงนะ
เฮ้ย เฮ้ยตายดิวะ
เออ
เออตายยากเหลือเกิน
เฮ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จะจบแล้วจะจบแล้วกลางเข้าแล้ว
จบแล้วจบแล้วเฮ้ยจบจบจบ
เอาชนะเฉย
โอ้ยโอ้ยคลิปแรกไอ้สัตว์คลิปแรกที่โคตรตึง
ชนะเฉยเอาเรื่อง
เออเหี้ย คือไม่ได้มองด้วยนะคือกูไม่ได้สังเกตมองอะไรอ่ะ
เอาหันไปดูอีกทีเอาไอ้เชี่ยมันตายสี่เลย
เออว่ะกูก็คือคือกูไม่ได้มองด้วยนะแล้วจู่ๆ
เออครับ
ไอ้ซิปอะแม่งเนียนอะคือกูไม่ได้มองเลยอะซิปแม่งเนียนโคตร
เย้ ชนะต่อเนื่องสิบครั้ง
โอ้ยโอ้ยกูได้ดาวเพิ่มเลย โอ้ยขอบคุณโอ้กูได้เอ็ม
ชนะต่อเนื่องสิบครั้งเอาเรื่อง
วีพี อ่ะโอ้โหเจมส์
อ่ากลับมาดูหน้าผลสรุปคะแนน ผมสรุปคะแนนนะฮะบอกไว้เลยว่ามาเริ่มต้นกันที่แรงใจบอนสองสี่ดาว
เหี้ยโคตรแตก
ถ้าเกินถึงคอมมานเดอร์ห้าหนึ่งดาวเจอภายในห้าสิบวัน
โอ้ยเหี้ยค่าสิบแปดตัวโอ้กูต้องทำแบบไอ้นั่นแล้วล่ะอะไรวะไฮไลท์ละ
ไฮไลท์
เออ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมีคนอัดคลิป
อย่าลืมไปติดตามช่อง Myjensy TV ด้วยครับ
ไอ้เหี้ยมีคนอัดคลิป
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ต้องกดที่ขีด